หนุ่ม กรรชัยแฮชแท็กสุดจี๊ดโพสต์เรื่องเนรคุณแห่คอมเมนต์สุดจริง เกิดอะไรขึ้นครับงานนี้เมื่อหนุ่ม กรรชัยพิธีกรข่าวอารมณ์ดีครับติดแฮชแท็กสุดจี๊ดโพสต์ภาพข้อความครับว่าอย่าเนรคุณ คนที่ยื่นมือให้เราในยามลำบากถ้ายังทดแทนบุญคุณไม่ได้อย่างน้อยก็อย่าแว้งกัดเขาพร้อมกับแคปชั่นและแฮชแท็กสุดจี๊ดมากๆครับว่าเรื่องนี้มีอยู่จริงแฮชแท็กความเฮ่เป็นเหตุสังเกตได้โดยมีทั้งคนในวงการบันเทิงครับและชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันจำนวนมาก บางก็บอกว่าสุดตรงมาก จริงที่สุดเห็นด้วยตามนั้นเลย บางก็บอกครับว่าเห็นมาเยอะครับโดนเองก็เยอะหลังพุนเลยล่ะสัจธรรมที่ต้องจำไว้ ซึ่งหลังจากเจ้าตัวนะครับได้โพสต์ข้อความดังกล่าวลงไปนั้นก็มีหลายๆคนนะครับเข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจ และบอกได้ว่าเห็นด้วยกับสิ่งที่เจ้าตัวโพสต์มากๆเอางานนี้ครับไม่รู้ว่าพิธีกรข่าวอารมณ์ดีอย่างหนุ่ม กรรชัยนั้นโพสต์ถึงใครหรือโพสต์คำคมหรือเปล่าก็คงต้องรอติดตามกันต่อไปครับ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ